19 ตุลาคม 2568 ทอผู้เฒ่ามาสัมผัสหนาวแรกอยู่อำเภอเขาค้อ มากราบพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ อยู่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ค่ำแล้วก็พักอยู่นี่แหละครับ ใกล้ๆ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว นี่ครับ บ้านปู่ย่าเขาค้อ บรรยากาศดีครับ ห้องพักบ่ต้องติดแอร์เลย ลมเย็นสบาย ค่ำมืดลงมาก็สงบเงียบเรียบร้อยเลย หม่องพักเฮาอยู่ข้างวัดนี่แหละครับ เหลียวเห็นยอดเจดีย์อยู่ มื้อนี้ลูกค้าของรีสอร์ทเต็มเลยครับ บ้านปู่ย่าเขาค้อ สัมผัสหนาวแรกอยู่เขาค้อครับ ก่อนนอนก็กินหมูกระทะ ไป บ้านปู่ย่าเขาค้อ บ้านเลขที่ 5 ครับ แวบ เข้ามาภายใน เป็นห้องพักพัดลมครับพี่น้อง เพราะว่าห้องพักเพิ่นยังบ่มีไฟฟ้า เพิ่นใช้ไฟแสงโซลาร์เซลล์ <laughs> ปู่ย่าหลานมาสัมผัสหนาวแรกของเขาค้อ ลมพัดเสียๆ ให้เย็นสำบาย
หนาวไหมลูก
คุยกับแม่เลย ลูกชิ้นละก่อน แซ่บคือเก่า หมูกระทะโต้ลมหนาวอยู่กับบรรยากาศ บรรยากาศถนนหมายเลข 12 จากอำเภอเขาค้อ ไปทางพู้นครับ ไฟลิบๆ พุ้น อำเภอหล่มสัก ความสุขบั้นปลายชีวิตของทอผู้เฒ่าพาเที่ยวครับพี่น้อง อยากไปหม่องใดก็ไป มื้อนี้จากกาฬสินธุ์มาฮอดเขาค้อ ค่ำแล้วก็พักที่นี่แหละครับ ข้าวแลงคือหมูกระทะ อาหารยอดนิยมของคนไทย กินแล้วก็นอนพักผ่อน มื้ออื่นพ้อกันใหม่ ทอผู้เฒ่าสิพาไปเที่ยวอีหยังหม่องใดอีก ติดตามเบิ่งคลิปต่อไปเด้อครับพี่น้อง พ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ